ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมะลิลา พอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา แตกอ่อนเป็นมะลิลาพอแตกงาเป็นมะลิหลวง <laughs>
เอาไปเลยไปเลยผ่านเลย
อ้าวไป โอ้โห มีการมีเสียงของแข็งของแข็งด้วย
กระป๋องอะ ตูดไม่มาดูแลเลยเนี่ยแห้งหมดแล้วอ่ะ
พุทธไปอยู่นู่นริมมูลนู่น
เขามีงานใหม่
สาธุสาธุ
งานนี้สร้างไว้แล้วเขาก็สร้างไว้แล้วที่ งานโน้นเขางานใหม่นี่ฝีมือเขานะ นี่มีมัดเชือกมัดเชือกอะไร กงจักร ใช้ได้ก็ใช้ได้ ศิลปะยังไงก็เรียกศิลปะได้ทั้งนั้นเลย
ครับ
เอาขี้หมามากองเข้ากองเข้า
อ๋อกำลัง รู้อยู่ฮะจะตามมา
เอาดอกไม้กิ่งไม้แล้วมาโปะโปะเขาก็เรียกศิลปะได้ทั้งนั้นนะ
เอาวัวควายมา
เอายำยำยำ
ดูดิ
ช้างมาย่ำเป็น
ยำอ่า
มันยึดพื้นที่หมดแล้วเนี่ย
ศิลปะเลย
ไม่มีรถมาจอดมันยึดพื้นที่หมดแล้ว
ขี้กระเดือน
ใส่ขี้กระเดือน
ที่
คนเราก็ค่อยค่อยฉลาดขึ้นนะ
ร้อยหก
ตรงแม่ต้องแลกด้วยชีวิต โอ้โหเป็นศพกันทับถมเลยแลกด้วยความเป็นศพ ค่อยมีปัญญาค่อยมีความรู้ มันก็ มันก็น่าทึ่งอยู่ว่า ไอ้ทฤษฎีเออโควิดเนี่ย
มันไม่เลือกใคร มันไม่เลือกใคร
โควิดนี่มันเป็นทฤษฎีที่ ยืนยันสัจจะของพระพุทธเจ้านะ มันเป็นเรื่องที่อะไรแบบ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  นั่นน่ะ ฮะนั่นแบบแบบแบบ ฮะ
อ๋อเป็นรถนะฮะ
อะไร ฮะ
อ๋อไฟ
รถ
อะไรอะไฟรถ
ไฟอะไรอ่ะ
ไฟของรถนะฮะ
ไฟไฟไซเรนไงครับ
ไฟเลนกระพริบ
ไฟเลนไหน
อยู่บนหน้ารถ
แต่เขาเขาติดไม้ไม้เพื่อให้คนรู้ว่าประตูกั้นไงครับ
ไม่มีรถจอดอยู่ฮะ
มีรถจอดอยู่ใช่ไหม
ครับมีรถจอดอยู่
เออไซเรนใช่ไหม
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อมีรถ
รถไอ้
รถอยู่บนไซเลน
คนขยะ
รถคนขยะ แต่ลอดตรงนี้ลอดประตูหมาตรงนี้
เจ้าของเขาไม่อยู่
ไม่เป็นไร
ปกติเขาจะรดน้ำต้นไม้เช้าเย็นไหมเนี่ย
เออเจ้าของไปไหนอ่ะ
รถลอดประตูหมา
เนี่ยต้องไป
ไม่เป็นเอออย่างนี้ใช้ได้เลย
โอ้ แป๊บเดียวทำไม กดถูกช่องอ่ะ
<laughs>
ใช้ได้เลย
ครับ
ทำไมไม่แจกกับพวกนี้เก็บไว้มันก็ตายทิ้งเฉยๆเนี่ย แจกเลย
ดูนี่เนี่ยอะไรกินหมดแล้ว
แจกไม่พอให้อีกคนละห้าร้อยห้าร้อยก็ได้แล้ว
ดูดูเขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรนี่ไง
ต้องไป
ได้แต่ดูมาทางนี้
ทางนี้ครับ มาทางนี้ครับ
มาทางนี้ได้แต่ดู โอ้ยมีแต่รถเทรลเลอร์เฉยๆหินไม่เห็นมีเลย
ก็ไปลงแล้วครับ
เข้าไปลงแล้ว
อ๋อเขาซ่อมฮะ
ฮะ
เขามาซ่อมเทรลเลอร์
อ๋อเหรอ
ดาดฟ้าเขาจะซ่อมอยู่
โอ้ยทำไปซ่อม
รู้สึกว่าจะซ่อมได้แล้วนะเทเลอร์ไอ้เจ้า
ก็ขนหินมาลงลงหินแล้ว
ซ่อมไปทำไปซ่อมไปเอ้า พอมันก็ต้องเปลี่ยนสภาพ
ลมพัด
ย้ายสภาพเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสถานที่ย้าย ย้ายสถานที่เปลี่ยนสภาพเป็นธรรมดา
กำลังลง พัดลม
ทุกอย่างมันก็ ย้ายสถานที่เปลี่ยนสภาพไป แปรสภาพไป ธรรมดา ไม่ไปเซ็น
ใช่พวกนี้เขา เขาถือว่าตัวเองอยู่ข้างนอกแล้ว
ไม่ไปเซ็นไม่ไปเซ็น
เนี่ยเนี่ยพ่อท่านอ่ะ
นี่ไงเขตนี่ไงเส้นเขต
อ๋อ
โอ้
เขตนี้ยังได้อยู่
นี่ไงเส้นเขตอยู่อยู่ในเขตอยู่
ฉีดทำอะไร
อ๋อนี่ออกจากเขตดิ โอเค
ผิดกฎหมายนะเนี่ย
อ่าเนี่ยจำกัดตัวเนี่ย
ไม่ตาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ
ผิดกฎหมาย
ตาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านยังนอนหลับ
วานนี้ไปอยู่ริมมูลวานนี้ ไปขับรถให้กัน
อ๋อท่านข้าฟ้าบอก
อ้าวอันนี้สะสมมาจากไหนเนี่ยโยมสุจิตเนี่ย
ของ เจ้าเมืองครับ
ของเจ้าเมือง
เส้นใหญ่เอามาจากไหนอ่ะ
นะเขาก็งามนะเขาก็งามเขียว
กับสารคนด้วย
ดีจริงๆ โควิดเนี่ยโอ้โหมันไป
ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป
ซุ่มซุ่มสร้างทฤษฎีเอาไว้สำหรับมาใช้ในงาน กาละนี้โอ้โหเยี่ยมเลย
เอาถ้าไม่ได้โควิดนี่ก็จัดการอะไรยากนะ
โอ้ อ่า
ยากครับ โควิดมันปิดปิดสนามมวยได้สนามม้าได้
เออ
ปิดประเทศเลย
ลุยได้โอ้โหถือว่าเก่งที่สุดเลย
เนี่ยไปญี่ปุ่นไม่ได้แล้วก็ปิดเคอร์ฟิวแล้ว
ครับ อย่าไปครับมาครั้งเดียวครับ ในโลกนี้ไหนก็ตัวจะทำแน่หรอกครับ
โอ้เจ้าเมืองไปไหนมา
โอ้โห
โอ้โห สอนไปสามคนสี่คน
สองคนแล้วก็มีของ
มีแต่ของทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วก็ทำงานเข้าไป สนุกเข้าไป เออ
เริ่มปฏิบัติการหยดน้ำใจแล้ว
เออเออหยดน้ำใจก็จะหาเงินมานะ หยดน้ำใจจะหาเงิน ไอเดีย
พอหาได้พวกนี้พอหาได้
ไอ ไอเดียไอเดียชูด ใช่เขารู้จักเส้นของเขารู้จักเส้นของ
เขาขายหนังสือ
กิเลส
คนชาวบ้านของกิเลส
เส้นตัดเส้นกิเลส
เขาก็ นี่มาทายกันว่าเส้นนี้เนี่ยมาอีกถึงถึงถึง
เจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่า
ไม่ถึงไม่ถึงกิโล
กี่โลก็ไม่มาถึงกิโลเหรอ
ไม่เขาวัดมาแล้วเขาให้ไปแล้วให้ใบเพราะ
ดีเดิน
มันเจ็ดร้อยเท่าไหร่เจ็ดร้อยเกือบแปดร้อย
ออกกำลัง
เมตร
แม่มันเดินเดินเดินเล็งเล็งดูไอ้สะพานโค้งรุงนี่นะเนี่ย
เอาอีก สะพานโค้ง
มันจะเกิดไหมเนี่ย สะพานโค้งรุง
สะพานไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะครับ
ไม่ถึงหรอก
เอาจริงเตาหม้อก็อย่างน้อยก็สี่ห้าล้านอ่ะ
เฮ้ย สะพานที่เราจะให้สิบล้อมันวิ่งข้ามได้ด้วยนะ
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
สะพานโค้งรุง แล้วไม่อยากให้มีเสาในแม่น้ำด้วย
นั่น
ให้เป็น
ยิ่งหนักใหญ่เลย
โค้งจริงๆไม่ให้มีเสาในแม่น้ำด้วย
มันต้องเป็นเหล็กอันนั้นเลยอ่ะเหล็กไอ้ไอ้นั่นเลยเหล็กไอ้ที่เขา
ไอบีม ไอบีม
แบกหินอยู่น่ะ เอาเหล็กสองอันเนี่ยมาใส่ดิแต่เขาจะยอมไหมล่ะ สองก้อนสองอันเนี่ยสี่แสนนะ
ต้องดัดต้องดัดต้องดัด ต้องดัดโค้ง โอ้โหไม่ใช่โค้งน้อยๆนะเนี่ย เคิร์ฟไม่ใช่น้อยๆถ้าโค้งเล็กเกินไปโค้งต่ำเกินไปก็ไม่มีแรงต้องโค้งสูงๆหน่อยถึงจะแรงมีแรง จึงจะรับน้ำหนัก
เหมือนเหมือนสะพานโบราณนะครับต้องอย่างเงี้ย
เออต้องสูงๆไปตรงถนนนี่เลยกะตรงถนน ปื๊ดถนนมันเล็งๆนี่คือ
เจอต้นยำฉาแน่เลย
ไม่ไม่ไม่เจอแค่เอาซอกซอกระหว่างตรง ช่องเนี้ยช่องช่องช้าช่องนี้
ไม่เจอจำฉาก็เจอจาน
เออมันจะเจอจานนะเธอ
การออกได้โอ้เดี๋ยวนี้ขยายได้
จานมันเยอะ จานเยอะจานไม่เป็นไร จานเราเยอะ
ขยายได้ไม่ยาก
นี่นี่นี่ช่องเนี้ย
โอ้ยเวลาเขาทำงานเดี๋ยวสองต้นนี้ไม่อยู่หรอก
โอ้
ไม่ถึงสิบล้อไม่ได้หรอกครับสองคนนี้
นี่ช่องนี้ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันตายแล้วช่างมันเถอะมันมีปัญหาออกได้ ไอ้ตัวนี้ตายแล้วนี่ช่องนี้ เนี่ย
ใช่
สบายเลยไอ้หินอยู่ข้างล่างก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นไรเพราะมันเป็นสะพานโค้งครอบไปหินไม่เป็นไร หินไปจะอยู่ใต้สะพานก็ไม่เป็นไร คนจะไปนั่งเล่นใต้สะพานไปนั่งหินนี่ก็ยังได้เลย เนี่ยตรงพอดีถนนนั่นแหละพอดีถนนนี่เลย
เอารับไป รับงานไป
เนี่ย
อันนี้ไม่ได้เหรอคะ
ผมรับ ผมรับทำปั๊มแล้วครับ
อันนั้นคะช่วง
ผมจะเอาน้ำขึ้นเนี่ย
นี่แหละช่วงนี้แหละประมาณ
อะไร
อันนี้มันจะได้
ประมาณนี้แหละ นี่แหละก็ประมาณเส้นนี้เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงต้นจานต้นนี้เลยเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่แหละตรงต้นจานต้นนี้ก็ต้น
ต้นในน้ำ
นี่แหละสามต้นนี่เลย
ทำไมไม่เอาตรงที่มันโล่งอยู่แล้ว
นั่นน่ะมันไม่ตรงอ่ะ มันไม่ตรงเนี่ยสามต้นนี้ตรงพอดีเป๊ะเลย
จะได้โค้งเพิ่ม
เนี่ยมาแล้วเนี่ยก็รับงานมาแล้ว
ใช้หินได้ไหมคะ
อะไร
ใช้หิน
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ผ่านโค้งเนี่ย
สะพานโค้งไม่ได้เลย
จะไม่มีเสาตรงกลางทางนี้ริมนี้ก็ริมโน้น
อ่า สะพานโค้งรุ้ง
ต้องท่านคมคิด
อ่าต้องออกแบบดีๆดูจะทำยังไงมันดู มีราศีโค้งรุ้ง มีองค์ประกอบยังไง
ต้นถนนนี่ด้วย
ให้เลยสิบล้าน
เออสิบล้านได้ครับ
สิบล้านสร้างสะพานโค้งรุ้ง อ่าสร้างเลย ภายในห้าปีอ้าวให้ห้าปีด้วย
เอามารับงบมารับงบ
เอาแล้วก็ไปเลยสิบล้านบอกก็สร้างสะพานโค้งลุ
สะพานโค้งรุ้ง ให้สิบล้านในระยะห้าปีให้เสร็จ
สะพานโค้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นะเนี่ยโค้งรุ้ง
ตรงนี้สวย
ไม่ให้มีต้นเสานะ
ตรงโน้นมันมันมันพับไปหน่อยตรงถ้าตรงนี้สวยตรงตรงนี้สวยครับ
ฮะ ตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยต้นไม้สามต้นนี่สีหมดเนี่ยต้องย้ายออก
ครับ
ต้นไม้สามต้นนี่แหละตรงมาเนี่ย ผ่านโค้งรุ้ง อ่าครอบไอ้ก้อนหินก้อนนั้นอยู่เลยนี่ครอบก้อนนี้ก้อนนั้นอยู่ใต้สะพาน สะพานโค้งรุ้ง อ้าวเลยให้งบสิบล้าน
แต่มือก่อน
ภายในห้าปี
แต่มือก่อน
นะครับ
แต่มือก่อนสิบล้าน
นี่ไม่ใช่ช่างมาไม่ใช่ช่างช่างก่อสร้างนี่เขาช่างเถอะ เขาช่างเถอะ
ข้ามนี้เลยพระท่านนะ
ฮะ
ข้ามนี้ตรงนี้แหละ
ข้ามนี่แหละนี่ข้ามนี่แหละเวิงนี่แหละ
ข้าม ข้ามไปตรงฝั่ง
ฝั่งโน้นเขาแน่นอนที่ก็ข้ามไปฝั่งไหนแล้วก็มีสองฝั่ง
ไม่มีเสากลางอีกต่างหาก
แล้วต้นไม้นี้นะครับ
ไม่มีเสากลางไม่ให้มีเสากลาง
โอ้
ต้นไม้นี้สองต้น
จะพอเลยสิบล้านต้องมีเสา
ไม่ให้ออก
นะฮะ
กลาง
ตรงนี้มันต้น
กฐินรงค์
กฐินนรงค์นะเขาไม่มีปัญหาอะไร
ครับเอาออก เอาออกใช่ไหมครับ
เอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้มันมีต้นนี้อยู่ต้นอะไรต้นนี้สูงสูงคงตรง
อ่าครับ เออต้นอะไรสะเดาปะ
ไม่ใช่สะเดา
ไม่ใช่ต้น
ต้นอะไรต้นดูดีเหมือนกันนะแต่ก็ดูไม้อ่อนนะ
ครับครับครับถ้าถ้าไปตรงเลยก็ติด
ไม่ใช่ไม้แข็ง แต่ก็เอากฐินนรงค์ออกได้ต้นไม้นี้ไว้ปื้ดตรงนี้เลยเรามาปลูกเสริมก็ได้ต้นไม้ปลูกเสริมก็ได้
ครับ ครับครับครับถ้าถ้าไม่จำถ้าถ้าจำเป็นจริงก็เอาออก
เออ จำเป็นก็เอาออกมา
งั้นงั้นก็ข้ามนี้เลย
เออข้าม
ได้ไม่ไม่ใช่ช่องนี้นะ นะฮะ
นี่ช่องโน้นช่องสามต้นนี่
ช่องสามต้นเข้าใจว่า
ลุงสะพานเขาออกเดี๋ยวนั้นเขาต้องออก
ตรงกันพอดีนี่ไง เนี่ย ตรงกับต้นที่ทางถนนนั่นเลยถนนเข้านั่นเลยต้น ต่อกันเนี่ยปลื้ดเนี่ย
ใช่ครับช่อง
นี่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 
ตรงนี้เลยนะ ตรงหัวนี้เลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไง อ่ามัน
อ๋อก็ก็ต้องเอาตอนนี้
มันต้องเอาออกเพราะมันจะต้องมี curve ให้ให้รถวิ่งขึ้นเนี่ย
เอา ครับครับ ก็
ต้อง
ครับ
ต้องมี curve ให้รถรถวิ่งขึ้นที่ชายปลาย
ครับ ช่องว่างนี้เลย
อ่าตีนสะพานต้องมี curve ให้รถวิ่งขึ้น
ครับครับ
มันก็ต้องออกสามต้น
ครับ ถ้าจำเป็นก็เอาออก
ไม่เหลือแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่ารถสิบล้อขึ้นได้ ให้ให้รถสิบล้อขึ้นได้ รถสิบล้อรถทัวร์
ตรงนี้เลยสวยครับเพราะว่ามันเป็นที่โล่งแล้วก็มันมีมุมมองเลย
อ่ารถมันทัวร์มัน
ครับมีมุมมองเยอะ
เนี่ยมองมาดีเนี่ยทิวทัศน์มาดูพอดีโอ้โหกับแสงพระอาทิตย์กับอะไรรอดีมามองมาปั๊บเนี่ยโอ้โหสะพานโค้งรุ้งทำให้สวยๆเลย
ครับมุมมองดี แล้วก็
อ่าทำให้งามยิ่งกว่า
สามารถมองเห็นแก่งตรงนั้นได้ด้วย
อ่าทำให้
ถ้าเราไป
งามยิ่งกว่าเจ้า
ข้ามลงมาไม่เห็นแก่ง
เฉลิมชัยทำ
ของเขาสีขาวนะ
ของเราโค้งรุ้งของเราสี ของเจ้าถวันน่ะมันดำ
เออ
ของเจ้านี่มันขาวของเรานี่สี คนละอย่าง
ครับ
ของเราเนี่ยนะถวันดำ
สี สีรุ้งนี่มันดูแล ระบบร่างกายโดยเฉพาะน้ำเหลือง
ถวันน่ะมันดำ ส่วนเฉลิมชัยมันขาวเราสีรุ้ง
น้ำเหลืองนี่ภูมิต้านทานโดยเฉพาะ
อ่า
สีรุ้งนะครับ
อ่า
ครับ จำเป็นต้องมีสีเพราะฉะนั้นครับผมเพียงแต่เมื่อกี้ เพื่อมากราบพระท่านให้ทราบว่า เมื่อวานที่ออกรายการ หยดน้ำใจไปเนี่ย ปรากฏว่า ระบบล่มเลย คนเข้ามาดูเยอะจนวันนี้เข้าดูยังไม่ได้ จราจรติดขัดครับ
โอ้โหนี่เป็นมุกหรือเปล่า จะให้เชื่อไหมเนี่ยมุกหรือเปล่า
คนละคนที่รายงานถ้าถ้าหากว่าอานนท์ก็รายงานก็เป็นมุกแหละแต่ผมไม่ใช่ครับของจริงเลย
นี่
กับรุ้งมาเป็นพยานรุ้งอยู่ในนี้
นี่
กลับบ้านแล้วลุงเรากลับบ้านแล้ว
นี่อยู่นี่ฮะอยู่ข้างหลัง
ล่มเลยพระท่านคนข้าวเยอะผม น้ำตาซึมร้องไห้เลย
หยดไม่หยุดเลยค่ะโควต้าเกินแล้วยังหยดไม่หยุดเลย
พูดไม่ออกตอนนี้ลุงอยู่ ยังไม่หยุดเลย
ตาหยดไม่หยุดเลย
หยดไม่หยุด
ทั้งหมด
ผมเลย
ประมาณเกือบสองสามร้อยเลยค่ะที่แต่โควต้าเรามีเจ็ดสิบกว่า
พูดไป ติดเลย ร้องไห้เลยเพราะ
ก็ให้เขาค่ะ
โอ้มันเรารู้ว่า คนข้างนอกเนี่ย มันหมดที่ไปอ่ะ
ทุกมันทุกกันมันทุก
หมดที่ไปจริงๆ
เขามารับเองบอก
ไม่ค่ะก็ให้ทางสวนเขาส่งเองนะคะส่งเคอรี่ส่งอะไรไป
เราให้สวนพราวตะวันส่งให้
แค่จ่ายเงิน
ส่งยอดมันให้ส่งอะไรที่ให้เขาปลูกด้วย
ให้เขาไปปลูกอะค่ะหลักๆ
แล้วใคร
ไปเก็บไว้ที่ตะโก้งให้ไป
ไหมครับ
ตะโก้งเยอะ เออเราเอามายาลาบยักษ์ก็ได้
แล้วแล้วใครที่พอเป็นศูนย์ได้เราให้เขาเป็นศูนย์เลยแจกต่อไปเลย
ทำยังไงจะโปรโมทขายมายาราบยักษ์ได้เนี่ย
เป็น เป็นตัวให้อะ
เขาให้ทำไอ้ก้อนเห็ดน่ะก้อนเชื้อเห็ด
ก้อนเชื้อเห็ดจะได้เรื่องอะไร
เป็น เป็นตัวให้ตัวให้
ก้อนเชื้อเห็ด
เป็นตัวให้
รถมารถมารถมาขยับหน่อย
โอ้ยเกิดมาแจกแจกทุกอย่างเลย แจกทุกอย่างที่ขวางหน้า
ตอนนี้คนเดือดร้อนว่า มัน ถ้าคำทำนายของเด็กชายคนหนึ่งเป็นคนอินเดียเนี่ย
โอ้นะมีถอย
เขาบอกว่า
ต้นต้นนี้
กว่าจะเสร็จได้เนี่ยกว่าจะสิ้นเสร็จโควิดได้ต้องเดือนพฤศจิกาอ่าพฤศจิกาปีหน้า
โอ้โหปีหนึ่งอ่ะปีกว่า
ครับครับพฤศจิกาปีหน้า
ปีกว่าปีหน้าปีกว่า
แต่เดือนพฤศจิกา
แป้งบอกวันที่สิบห้า
แต่เดือนพฤศจิกาที่จะถึงปีนี้
อ้าวก็ดูที่หมอดูคนไหนจะแม่นอ่ะ
ครับแต่แต่เดือนพฤศจิกาที่จะถึงปีนี้ทำท่าว่าดี
วันนี้สิบหกแล้วเนี่ย
นะครับทำท่าว่าดีแต่มันกลับทรุดลงไปอีกพอเดือนธันวา จะทรุดหนักลงไปอีกทีนึง แล้วไปดีขึ้นก็พฤศจิกาปีหน้าพฤศจิกาปีนี้ทำท่าว่าดีเท่านั้น
เอาเข้าไปใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอาเข้าไปใหม่นะเนี่ย
กรกฎาสิงหา
นะ เออ
อะไร
เจ้านั่นจะไปข้ามทำไมเรารอดดีกว่า ไปข้ามลำบากยากเย็นโถ่เอ้ยรอดสบายสบาย ไม่ยากอะไร ไปปีนอยู่ได้
ก้อนนี้หลายบาทนะเนี่ย
อืม อืม
ท่านเจ้าเมือง
โอ้ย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 
ขอบคุณค่ะ
นะเอารดน้ำไป
เออนี่มีนี่นี่นี่อย่าให้มันหายไปนะเนี่ย
เปิด
นี่อย่าให้มันหายไปนะเนี่ยโอ้โห
เหลืองไม่หยุดเอาออกหรือเปล่าเหลืองไม่หยุดสงสัยตูดมาหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยฮะ
เขาเรียกต้นอะไรนะครับ
มันด้วยอ่ะ
เอ๊ะ
มันป่ามันป่าเนี่ย
มีมันป่าติดมาด้วยนี่อย่าให้มันหายไปนะเนี่ยโอ้โหยอดงามเนี่ย
ดันเข้ามานี่เหลืองไม่หยุดเอาออกหรือเปล่า
ให้มันอยู่เนี่ย อย่าให้มันหลุดหลุดออกไปเชียว
สงสัยเละไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหเนี่ย น้ำมากก็ไม่ค่อยดีนะมันไม่ชอบเออ
มันไม่ชอบน้ำ
พอดี อ่าได้พอดีน้ำมากก็ไม่ชอบนะ
น้ำมากเดี๋ยวตายเอง
อ่าน้ำมากเดี๋ยวตายต้องน้ำ
ปล่อยหน้าตายเรียบ
อ่าต้องน้ำพอดีเลย
เหมือนในต้นปลงต้นปลงรดน้ำมากก็ตาย
อ่า อ่าต้องพอดีโอ้โหเยอะนั่นน่ะเอาไว้
ไอ้เผาน้ำตาลนี่อะไร
มันป่า
เผามัน
อ้าวเลย
<laughs> น้ำมันน้ำมันแล้วมันมันจะไปอย่างหัวลงไปในหินได้ไง
โอ้โหถ้ามันเกิดหินแล้วเป็นมัน
เออเป็นมันหินนะเนี่ยโอ้โหจะขบเข้าไหมเนี่ยขบไปเนี่ย
อันนี้เฟิร์นนะเฟิร์น
ขบ
แวะกินนะลูกมัน
เนี่ย
<laughs> เป็นหัวมันหินเนี่ยโอ้โหจะขบเข้าไปเนี่ย
โอ้ไปต้ม
โอ้ยนี่เพิ่งจะดันเข้ามาได้ก้อนเดียวเหรอเนี่ย
ครับพอดีก็จะรด
อ๋อนี่ไงเขาก็ดันดันมาบ้างครับ ก้อนเด็กก้อนน้อย
กันไป
บ่อนี้เอาไว้ทำไมเนี่ย
มาขุดเอานั่นน่ะ
ขุดไปที่ถนน
มันไม่ได้เรื่องอะไรนี่
ตอนนั้นที่จะช่วยชีวิต
ยังมีหินอีกเอาขึ้นมาหมดเอาถมเป็นดินไปเลย
เออ
ใส่หินไปเลยเหรอ
เออไม่ใช่ใช่ใส่หินทำไมใส่ดินดิ หินมันโถแพงกว่าดิน
ผมเหรอ
อ่าถมไปเลย
ตายแล้วเปล่าเนี่ย
อืม
ตายแล้ว
ตายตอนนี้ไม่ตาย นี่ตายแล้ว มันไม่ได้เรื่องแล้วนี่ถมดีกว่า
โอ้ตายแล้วครับเหี่ยวหมดเลย
อืม ต้นไม้ต้นนี้โยกมาโยกมาปลูก ไม่ใช่ต้นไม้จริง
หาใส่มาปลูกเอง
ล้อมาปลูกต้นนี้ต้นนี้ก็ล้อมาปลูกไม่ขึ้น
หาใส่มา
ตายทั้งคู่
ตรงกลางนา
อืมล้อมาปลูกทั้งคู่ตายทั้งคู่ไปไม่รอด โอ้โห รักสมัครคีแล้วเหรอ อะไรนะกองขาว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 นะ
ใบไม้มั้ง
โอ้ ใบไอ้นี่ขาวนี่เองเหรอ ใครมาขุดทรายอะไรกันเนี่ย
ทรายก่อสร้างเนี่ย
ทรายก่อสร้างทรายนี่ไง
อ๋อ
สโตนเฮาส์
ชะงักหมดเลยสโตนห้องสโตนเฮา
นี้ถ้าฝนลงอะไรต้องเก็บปูนนะเนี่ยผมว่า
มันจะแข็งแล้วหรือมั้งนั่นน่ะ ไอ้พูดไปนี่มันคงจะช้าไปหน่อยแล้ว
ฝนไม่สาดเข้าไป
<laughs> สงสัยมันแข็งไปแล้ว
เอาไว้ทำแบบบ้านชนิดนะฮะ ไปทำขั้นบันได
<laughs>